อ่ะ ใส่บูชเสร็จหมดแล้วครับ ต่อไปก็จะลากบุ้งกี๋ออกมาใส่ โอ้ย ด้วน เดี๋ยวมาดูว่ามันฟิตขนาดไหน แต่เรามีโครงการจะเปลี่ยนบุ้งกี๋ใหม่ครับ บุ้งกี๋นี่มันฉีกหมดแล้ว ใครมีบุ้งกี๋ถูกๆ ก็กริ๊งกร๊างมาบอกเราได้นะ เพราะว่าเราไม่ชอบของแพง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวยก ช่างว่าไม่ต้องใส่แผ่นชิมครับ มันจะฟิตพอดี โอ้ มันห่างเยอะไม่ใช่บ่ โอ้
โอ้
เตลิด
อ่ะ ลง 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 ลง
เออ ฟิตเลยอะ โอ้ ไม่เข้าอ่ะ เกือบเข้าแล้ว ได้แล้วเนี่ย เกือบได้แล้ว
เกือบได้แล้ว เอาไหม เอาไหม ก็ตรง
เกียร์ข้างล่าง
มันต้องร่องข้างในไล่ ร่องรับ
เกียร์ข้างล่าง
เกียร์ด้านล่าง นี่ไง นี่ไง มันติดตรงนี้ไง นี่ไง ตัวโพเนี่ย เนี่ย บูชตัวโพเนี่ย เนี่ย มันติดตัวเนี่ย
เกียร์เลย
ปิด
เปี้ยเลยทีนี้ เอาตัวใหญ่เลยใส่เกียร์ข้างล่าง
เกียร์ออกนิดนึงครับ อันนี้มาเกียร์กันนี่
คนไงเลย
เอาเลยอัดต้นเขาก่อน
แปลว่าหูมันไม่เท่ากันบอก
นี่มัน บิดนี่
เออมันบิด
ไอ้ดัดทองรู้ไหม
อ๋อ ได้ไหม
ได้ไม่ต้องเกียร์พอดี
อ๋อ
เกียร์ทำดันไว้นี่ดีเลย
โอเค
โอ้ไอ้นี่นะมองนี่นะโอ้ยเห็นมันเป็นบูทไปสิเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวลองอีกทีนึง มาทางนี้โอ้ยตะเลิดตะเลิด ตะเลิด เออ ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอุ้ยฟิตเลย โอ้ยยังฟิตอะ เข้าไม่ได้ เฮ้ย
ยังว่าตรง อยากลากเข้าไปบุกกี้เข้าไปใกล้ๆแล้วไอ้อาร์มันตรงแม่มันแทงลงตรงเลย ยับบุกกี้เข้าไปอีกน้อย เกียร์บุกกี้เข้าไปอีกน้อยไหม เกียร์เข้าไปให้อาร์ตรง อีก วันนี้ถอดขึ้นก่อนถอดขึ้นแล้วแทงลงมา เดี๋ยวถอดก่อน
ถอดเดินไอ้มาข้างหน้านิดนึง
ออก อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ได้ยัง อุ้ย ไม่ได้
มันแทงบ่ตรงมันแทงบ่ตรง เอาเดี๋ยวเอาขึ้นไหมเอาขึ้นไหม เอาอีก
ขยับมาข้างหน้า
อีก แทงลง อีก แทงลง
โอ้ย
เลยมันเลยยกขึ้นยกขึ้น ได้แล้วแหละแต่มันยังเบียดนิด
อ่า
ยกขึ้นพอพอพออีกนิดนึงนิดนึง
แบบนี้ลองใส่แผ่นชิมเลยเนาะ
เอา
มา
เพราะว่ามันตรงแล้ว โอ้ทางนี้ต่ำทางนั้นมันงัดอยู่มันงัดอยู่
เลยเขาเอา
มันต้องงัดไอ้บุ้งกีทางนี้มันตก
อย่ามือ
เดี๋ยวขาดเด้อ
บอสใหญ่เลย เดี๋ยว
ตีลง เออ
โอ้
มายกขึ้นมาเมื่อกี้แหละ เออฟิตแรงเกินว่ะ
แบบนี้ไม่อยากบอกเลย
ขยับเอา
เออเดี๋ยวขยับมาหน้าลงแล้วขยับมาหน้า
ลงก่อนลงก่อน
ลงลงลง
ผู้เดียวพ่อบอกผู้เดียวพ่อ ก็สับสนละ
เอาขึ้นเอาขึ้น เออนั่นแหละเกือบได้แล้วเกือบได้แล้วพอแล้ว เออพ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 อแล้ว
เอาทั้งเดียวเอาทั้งเดียวก่อน
อ๋อทั้งเดียวกันบ่
ก็ต้องฝั่งนู้นตรง
เงี้ยทำวะ
<laughs> นั่นนะวะ
เงี้ยทำวะ เอาลองงานตรงตกตุกวะ
นะครับ
อ๋อ <laughs>
ไล่หน่อยเลยดิไล่หน่อยเลยดิ
หลายหน่อย อย่าคิดจะถอดเด้อ
แต่ตุงอย่าชวนถอดเล่นเด้อวะ
ไม่ให้แต่ฟิตๆเงี้ยประกอบเข้าไปอย่างนี้เลย เออใช้งานเดี๋ยวก็ปิ้งเดี๋ยวก็
ดูรูน็อตด้วย
แผ่นชิมไม่ต้องครับ
ชิมไม่ต้อง
งั้นเปรี้ยเลย
จึ๊บ อุ้ย เอา อย่าคิดจะถอดเล่นนะ
ให้นักไปเรื่อยละคอน
ฮะ
อย่าชวนใส่แผ่นชิมนะ
เออ
กดดันเลยล่ะ
อีก อีก พอ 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 พอเห็นยัง เอาก็กดลงก่อน กดอาร์มลง ให้มาล่ะ
งัดขึ้น งัดตรงนี้ขึ้น เอา
เออ
โอ้ งัดขึ้น งัดขึ้นนี่ไม่ธรรมดาเด้อ เอาไม้รองแล้วก็ยก แล้วก็อันนั้นไม่ได้ป่ะ เออ โอ้ โอ้ เออ ไปเว้ย
ดีมาก
โอ้ ยังไม่ได้แล้วนี่ เออ ได้ด้วย
ไอ้หัวมันเป็นเปเปอร์ไง
อ๋อ
มา เอ๊ะ เอ๊ะ
ปล่อย
มีแรงเท่าไหร่เอาให้หมด
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าถึงน็อตนะเด้อ ถึงรูน็อต พอแล้ว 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 ตะเลิด ตะเลิด เออ
เออ พอดี พอดี พอดี
<laughs>
เออ น็อตพอดีเอา
เอาใส่เลยน็อตอ่ะ
มันหมุนได้เลย หมุนตอนอะดำเคาะนะ มันหมุนกลับขึ้นไปหน่อยนึง
ยังน็อตมันตัวน้อยกูฮู้อยู่
<laughs> มันตะเลิด เคาะไปกลับคืนนิดนึง กลับคืนนิดนึง
อ๋อ มันก็ตรง มันต้องบิดลงหน่อยนึง พอดีเลย มาตรฐานเลย มันต้อง
ง่ำ ง่ำ ง่ำบุ้งกี๋ไงบ่ มันง่ำบุ้งกี๋มันหมุนบ่
บ่
เดี๋ยว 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 เอาออก เอาออก ผมว่าง่ำบุ้งกี๋
เสร็จแล้วครับ เหลือใส่ตรงนี้
อีก
อีก อันนี้ใส่แผ่นชิมเยอะเลย
ฮะ แต่พอแล้ว พอดีแล้ว